การสำรวจบรรยากาศวันจ่ายนะคะก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน ที่จะเป็นวันไหว้ในวันพรุ่งนี้นะคะบรรยากาศในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคึกคักในหลายพื้นที่เนื่องจากว่าที่นี่เองก็มีชาวไทยเชื้อสายจีน อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ เราจะไปเริ่มต้นบรรยากาศกันที่ตลาดสดนะคะพลาซ่าและก็ตลาดรัถการคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นตลาดขายสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ บรรยากาศที่ตลาดพลาซ่าแล้วก็ตลาดรัถการคอมเพล็กซ์นะคะวันนี้คึกคักค่ะมีชาวหาดใหญ่ที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ออกมาจับจ่ายซื้อของเตรียมพร้อมไหว้ในเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ โดยปีนี้นะคะเพราะว่าบรรยากาศในช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงที่ผ่านมาคึกคักตลอดทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะแต่ว่าก็ชะลอลงในช่วงสายก็ทำให้หลายคนสามารถที่จะออกมาเลือกซื้อสินค้าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการไหว้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทของสดนะคะ ทั้งหมูและก็ไก่รวมไปถึงสินค้าประเภทผลไม้ แม่ค้าในตลาดรัถการคอมเพล็กซ์นะคะให้ข้อมูลว่าปีนี้เนี่ยลูกค้าค่ะ ออกมาเลือกซื้อสินค้ากันตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่ว่าวันนี้จะมีจำนวนมากกว่าทุกวัน เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้แล้วที่จะเป็นวันไหว้ของเทศกาลตรุษจีน ขณะที่ราคาสินค้าปีนี้นะคะ พบว่ามีราคาต้นทุนที่ปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากผลกระทบเรื่องของค่าขนส่งนะคะ และก็ค่าเงินที่มีการปรับตัวสูงขึ้น ก็ทำให้ต้นทุนสินค้าบางตัวก็ต้องมีความจำเป็นปรับขึ้นราคาเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะสินค้าประเภทผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งบอกว่าปีนี้นะคะลูกค้าก็ยังคงเน้นซื้อผลไม้มงคลนะคะที่ใช้ไหว้ โดยให้ความนิยมอยู่ 5 ชนิด ได้แก่ส้มชนิดต่างๆ กล้วย แอปเปิ้ล สาลี่ และก็แก้วมังกรค่ะ โดยอย่างเช่น ส้มสายพันธุ์โชกุนจากเบตงจังหวัดยะลาปีนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 150 บาท ส่วนถ้าเป็นกล้วยหอมสีเขียวนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 60 ถึง 70 บาท แอปเปิลนอกนะคะสายพันธุ์ต่างๆ ก็จะมีราคาตั้งแต่ลูกละ 10 บาทถึง 40 บาท สาลี่สีทองอยู่ที่ลูกละ 30 ถึง 40 บาทแล้วแต่ขนาด ส่วนแก้วมังกรค่ะ ถ้าหากว่าเป็นสายพันธุ์จากเวียดนามนะคะ ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 60 ถึง 80 บาท แม่ค้าบอกว่าปีนี้นะคะ ต้นทุนผลไม้เนี่ยมาแพงค่ะ เนื่องจากว่าค่าเงินที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ก็ทำให้ทางผู้ประกอบการต้องมีการปรับราคาขายหน้าร้านเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะผลไม้นำเข้าอย่างที่เรียนไป อย่างเช่นส้มนะคะจากไต้หวันองุ่นแล้วก็สาลี่ แม้กระทั่งผลไม้ไทยอย่างกล้วยหอมก็ขึ้นราคาถึงกิโลกรัมละ 20 บาทต่อกิโลกรัม เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งผ่านพ้นนะคะวิกฤตน้ำท่วมก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยที่ปลูกกล้วยได้รับความเสียหายทำให้ปีนี้เนี่ยกล้วยหลายชนิดนะคะที่มีความจำเป็นอย่างเช่นกล้วยหอมเขียวเนี่ยนะคะก็มีการปรับขึ้นราคาเนื่องจากว่าสินค้ามีไม่เพียงพอ แต่ระบุว่าปีนี้นะคะสินค้าของไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนขายดีกว่าปีก่อนๆนะคะเนื่องจากว่าลูกค้าเริ่มกลับมาเลือกซื้อสินค้ากันเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญนะคะสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจที่ค่อยๆดีขึ้นในช่วงนี้ก็ทำให้หลายคนนะคะกลับมาประกอบพิธีไหว้ในเทศกาลตรุษจีนกันเพิ่มมากขึ้นและก็คึกคักกว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
ก็มีลูกค้าเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าก็คือลดปริมาณการใช้เงินการใช้จ่ายลงอะค่ะก็คือ2ปีที่ว่า ลดปริมาณการจับจ่ายใช้สอยก็คือปีนี้เศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ ใช่
มีกลยุทธ์อะไรบ้างที่มัดใจลูกค้า
กลยุทธ์มัดใจลูกค้าเหรอคะก็คือว่าเราขายของที่สดสะอาดอะค่ะใช่
อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวหาดใหญ่ให้มาซื้อร้านบ้าง
ก็คือว่าตรงนี้นะคะขายทุกปีนะคะถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะคะค่ะ
ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ยมีลูกค้าเยอะไหมครับแล้วก็จากที่ฝนตกมาเนี่ยได้รับความคึกคักไหมช่วงนี้
ก็มีเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าว่าฝนไม่ตกนี่จะเยอะกว่านี้ค่ะ ขายได้เรื่อยๆขายทั้งวันก็ ประมาณ 4-5 ทุ่มนึงค่ะลูกค้าจะน้อยลง ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
มีช่วงไหนที่คึกคักเป็นพิเศษไหมครับ
ช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็น
ภายในร้านเนี่ยมีสินค้าอันไหนนิยมบ้างครับในช่วงตรุษจีน
ตรุษจีนก็จะมีองุ่นก็มีส้มแล้วก็แอปเปิ้ล แบบลูกค้าจะซื้อไปไหว้แล้วก็มีกล้วยค่ะ
ซื้อเท่าเดิมไหมครับจากปีก่อนๆ
ปีนี้ดีกว่าปีก่อนนะคะปีนี้